ตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็น เครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ของ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ในยุคกาขาว เป็นยุค ของคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่ได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่รู้ถึง ตัวตน ของตนเอง ว่าเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นผู้ควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกรายละเอียด จึงไม่สามารถที่จะ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพเพื่อให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการจากธรรมโลภโกรธหลง ให้ร่างกายเป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรม โลภโกรธหลง แรงดึงดูดของศูนย์กลาง ดวงกลมหน่วยย่อย ธรรมโลภโกรธหลง และศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรมีกำลัง มากเปลี่ยน ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมโลภโกรธหลงมาก ขึ้น จึงยึด ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ไปเป็น นิพพาน ของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา คนสัตว์สิ่งของนั้น จึงเสื่อม ไปจากชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญสำเร็จชีวิต ขาดองค์ประกอบ ของชีวิต ที่ทำให้สุขเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้เรื่อยๆชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงเป็นชีวิต ของโลภ โกรธหลง เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน รวบรวมโลภโกรธหลง รวบรวม คู่กรรมคู่เวร รวบรวมเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำลายตัวเอง ทำลายคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นไปตาม การไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัว ที่ทำลาย เส้นทางที่ เคยเป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของที่รวมกันอยู่เพื่อเป็นเส้นทาง ให้ธรรมโลภโกรธหลง เป็นโครงสร้างกทมขอ เป็นโครงสร้างของประเทศ ของยุคกาขาว ที่ดำรงอยู่ เพื่อเป็นเส้นทางให้ธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้าสู่ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพื่อเปลี่ยนเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่อโหสิกรรม อยู่ในสภาพ เสื่อม ไปจากตัวตนที่แท้จริง จากเคยมีลักษณะมหาบุรุษ เสื่อมไปเป็น คนสัตว์ ที่ไม่ได้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่ได้เป็นทานศีลภาวนา ที่สมบูรณ์ที่จะทำให้เกิด เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของที่รวมกันอยู่ จึงเป็น สังคม ที่ไม่ได้ ทำทาน ไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้ทำสมาธิภาวนา เพื่อให้เกิด เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสังคมที่หลอกลวง ต้มตุ๋น ปิดบังอำพราง มีเล่ห์เหลี่ยมเพื่อทำลายตัวเอง เพื่อทำลายซึ่งกันและกัน ตามคำสั่ง ของธรรมโลภโกรธหลง จึงรับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยคนสัตว์สิ่งของไม่รู้ ว่า วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเกิดจากอะไร เช่นในจักรวาลมนุษย์ ไม่รู้ว่าสงครามที่เกิดขึ้น ที่ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน การขาดแคลนปัจจัยสี่ ที่มากขึ้นขาดแคลน พลังงานทั้งละเอียดและหยาบที่มากขึ้น เกิดจาก ธรรมโลภโกรธหลง ได้เปลี่ยนธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง จากปกติ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทำทานรักษาศีล ทำสมาธิภาวนา เพื่อให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆถูกหลอกลวง ให้ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การทำทานไม่ใช่การรักษาศีล ไม่ได้ เป็นการทำสมาธิภาวนาเพื่อการให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น หลอกลวงว่าการเป็นเส้นทางให้ทำโลภโกรธหลง เป็นการทำทาน เป็นการรักษาศีล เป็นการทำสมาธิภาวนาเช่น ช่วย ให้ชีวิตที่ทุกข์ยาก ลำบาก หมด จากความทุกข์ยาก โดย การ ให้ทำโลภโกรธหลงมากขึ้น เช่นชีวิตที่อยู่ลำบาก ต้องการให้จบวงจรของความลำบาก ทำโดยการ ผิดศีลห้า ไม่ต้องการให้วิกฤตปัญหาอุปสรรคชีวิตการขาดแคลนปัจจัยสี่เกิดขึ้น จึงทำโดยการผิดศีลห้า ข้อสังคมรู้ว่า ชีวิตเป็นยังอยู่ลำบาก ไม่อยากให้ลำบาก จึงผิดศีลห้า จึงให้ ทำโลภโกรธหลง แก้ไข ปัญหาอุปสรรคชีวิต ตามการบังคับของ ทำโลภโกรธหลง โดยการผิดศีลห้า เช่นชีวิตลำบาก การแก้ปัญหา ที่ถูกหลอกลวงโดยทำโลภโกรธหลง หลอกลวงว่า เมื่อชีวิตลำบาก ดังนั้นต้องทำลายชีวิต เพื่อให้หายลำบาก ชีวิตที่กำลังจะตาย มีความทุกข์ ทำโลภโกรธหลง บังคับ ให้คลาชีวิตนั้น เพื่อให้หลุดจากความทุกข์ โดยหลอกลวงว่าเป็นการช่วย ให้พ้นทุกข์ ดังนั้น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย จึงมีธรรมโลภโกรธหลง ยึดพื้นที่บรรจุใส่เข้าไปในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เพื่อให้ชีวิต หมด หลุดออกจากความทุกข์ยุคกาขาวชีวิตมีความทุกข์มาก การแก้ปัญหาโดยธรรมโลภโกรธหลง จึงแก้ปัญหา โดยถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้จบชีวิตที่มีความทุกข์ให้เร็วที่สุด โดยการผิดศีลห้า การผิดศีลห้าของ สัตว์สิ่งของแต่ละราย เกิดธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน ไปยังคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ทำให้คนสัตว์สิ่งของมี ธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน บังคับให้ผิดศีลห้าข้อ ปิดบังไม่ให้รู้ว่าผิดศีลห้า ข้อ ดังสงครามที่เกิด อภิสังขารที่เป็นภัยพิบัติ ที่เป็นการทำลายชีวิตคนสัตว์สิ่งของมากๆทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกันมากๆคนสัตว์สิ่งของไม่รู้ ว่ามาจากสาเหตุใด ไม่รู้จุดเริ่มไม่รู้ ท่ามกลาง ไม่รู้ผล ที่เกิดขึ้น ว่ามี ขั้นตอน ของการ สร้างวิกฤต สร้างอุปสรรคปัญหาชีวิตอย่างไร เช่น ไม่รู้ว่าสงครามที่เกิดขึ้น ความยากจนการขาดแคลนปัจจัยสี่ เกิดจากการผิดศีลห้า ยังมีการผิดศีลห้าข้อ ดื่มของมึนเมาเพื่อฆ่าตัวเอง เพื่อฆ่าผู้อื่น จึงทำให้ลำบากยากจน ทำให้เกิดสงคราม เพราะเป็นการ เปลี่ยนธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สุดจันทสโล ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง การกินซากสัตว์ ที่จะต้อง ฆ่าสัตว์ ที่จะต้องเอาซากสัตว์ ซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นธาตุ ที่ทำโลภโกรธหลงประกอบกันขึ้นเป็นซากสัตว์ เพื่อเข้ามาทำลายร่างกายของคนสัตว์ เป็นการผิดศีลห้า จึงทำให้รวมการผิดศีลห้ารวมผลของการผิดศีลห้า รวมการผิดศีลห้ามากขึ้นเรื่อยๆเป็นสงคราม เป็นอภิสังขารเป็นวงจรการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในวงจรสงคราม วงจรการกินซาก สัตว์ ซากสัตว์ เป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำลาย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ทำลายธาตุ ที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรยึดไว้เพื่อเป็น ร่างกายของ คนสัตว์ที่แข็งแรง ทำโลภโกรธหลงบังคับให้ นำซากสัตว์ เข้ามาแทนที่ ร่างกาย ที่เป็นธาตุที่ประกอบ จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ร่างกาย มีธาตุ ที่ประกอบจากธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้ร่างกาย เสื่อมสภาพ ทำลาย ลักษณะมหาบุรุษ เป็นการฆ่าตัวเอง เป็นการฆ่า สัตว์ฆ่าคนอื่น การกินซากสัตว์ เป็นการฆ่า ผู้ที่กินซากสัตว์ ฆ่าคนอื่นฆ่าสัตว์ ซึ่งทำโลภโกรธหลงไม่ให้รู้ ความจริงนี้ ในยุคกาขาว คนสัตว์สิ่งของ บางส่วน จึงนิยม กินซากสัตว์ คำว่านิยมกินซากสัตว์หมายถึงยุค ของ ความนิยม เป็นยุคที่นิยม ทำโลภโกรธหลง เพื่อให้มาทำลายคนสัตว์สิ่งของ ทำลายตัวเอง จึงเรียกว่ายุคกาขาว เป็นยุค ไม่รักษาศีลห้าเป็นเบื้องต้น หลอกลวง ปิดบังอำพราง ผิดศีลห้าในแต่ละข้อ เช่นศีลข้อสี่ พูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เป็นไปตามการบังคับของธรรมโลภโกรธหลง ที่บังคับให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ หายนะ ทุกข์ระทม เป็นชีวิตของ ผู้ขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิต ขาดแคลนชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญ รุ่งเรืองที่สำเร็จขึ้นได้เรื่อยๆ ที่คนสัตว์สิ่งของ บางส่วนในยุคกาขาวจะไม่รู้ จะอยู่ในวงจรของธรรมโลภโกรธหลง เป็นทาสให้ธรรมโลภโกรธหลง ใช้งาน ให้เป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ทำลายตัวเอง ทำลายผู้อื่นมากขึ้นไปเรื่อยๆ หลอกลวง คนสัตว์สิ่งของหลอกลวงตัวเอง เพื่อให้รับธรรมโลภโกรธหลง ให้ไหลเวียนอยู่ในตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เสื่อมไปจากชาวศิวิไล ดังนั้นคนสัตว์สิ่งของ จึงต้องสร้างชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไล ด้วยการ รับรู้ การสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ไหลเวียนในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา เพื่อเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆ เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม หน่วยใหม่ๆเพื่อรวม องค์ประกอบชีวิต รวม ปัจจัยสี่รวมสมบัติทั้งละเอียดและหยาบ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่ง ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กันต่อจ้ะ